Hello guys สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมเองสวัสดีครับ หวังว่าคลิปนี้จะได้ยินเสียงนะ เพราะมันคลิปนี้แบบ ไม่ได้ยินเสียงเลย นี่ผมสร้างเสียงมาเล่นเอง ใช่ หวังว่าจะได้ยินเด้อ หวังว่าจะได้ยินนะ นะฮะ วาดภูเขาไป เพราะว่าผมว่าเปลี่ยนดีกว่า ผมว่าผมให้ทุกคนทายดีกว่า ว่าผมวาดอะไร สีบักปะวะ โอเค สีไม่บัก โอเคนะฮะ สีดำสีเวน โอเคนะฮะ ก็ชึบ แล้วก็สีเขียว ชึบ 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 เดี๋ยว เดี๋ยวนะทุกคน โอเคนะ ทุกคนว่าอะไร ผมไม่ใบ้นะว่ามันคืออะไร โอเคนะฮะ ไม่มีใครกล้าเลยก่อน เพราะว่าเปลี่ยนสีน้ำตาลด้วย น้ำตาลเนี่ย ผมเปลี่ยนเป็นสีขาวก่อน อันนั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสีขาวนี่ แล้วก็น้ำตาล ชึบ นี่ จึ๊บ โอเคฮะ ทุกคนว่าอะไรฮะ ถ้าทุกคนว่า ทุกคนคอมเมนต์มาว่าผมว่าอะไรนะฮะ ก็จบแล้วครับ Goodbye, good morning, see you.